อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับการวิเคราะห์ทองคำและ USD/JPY ประจำวันที่ 19 มีนาคมปี 2568 นะครับผมก็โดยสืบเนื่องจากเมื่อวานเนาะวันที่ 18 ที่ผมได้วิเคราะห์ไปนะครับก็คือกราฟได้มีการดันกลับขึ้นมานะครับผมดันขึ้นมาโดยที่แบบ New High ทุกวันเลยนะครับ New High อย่างต่อเนื่องเลยนะโดยวันนี้วันที่ 19เนี่ยก็ได้ New High ไปช่วง 8 โมงเช้า นะครับผมถึงที่ประมาณ 3,045 ซึ่ง คือ New High อีกแล้วนะครับผมหลังจากเมื่อวานก็ New High ไปที่ 3,000 แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับต่อเนื่องประมาณ 3,025 26 ที่ผมได้วิเคราะห์ไปเนาะในช่วงบ่ายๆเที่ยงๆเนาะ ก็คาดการณ์ว่า 25ถึง 30เนี่ยมีโอกาสที่จะกดตัวลงมานะครับแต่ก็กดตัวเพื่อไปต่อนะครับผมก็เลยนะครับเกินกว่าที่คาดหมายจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยหยุดเขาไม่อยู่จริงๆครับ เดี๋ยวโซนตรงนี้ผมขอลบก่อนนะฮะก็คือเรายังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ทองคำจะไปยังไงต่อแต่ว่า อันนี้ทรงเหมือนเขาจะมีการกลับตัวหรือเปล่าอ่ะฮะใน 1 ชั่วโมงเนี่ยผมมองเห็นอะไรนะครับผมในบริเวณนี้นะครับเขาได้มีการ CHoCH เขาได้มีการ BOS ไปที่แถวๆนี้เนาะมาเดี๋ยวผมขอดู time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะครับมันยังมองยากนะครับ4 ชั่วโมงเดี๋ยวพยายามมองที่1 ชั่วโมงก่อนนะครับ1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับผมเขาได้มีการ BOS ไปจากบริเวณนี้นะครับผมก็ได้มีการกดตัวลงมาเนาะย่อตัวลงมาแล้วก็มีการผลักดันขึ้นต่อนะครับผมทำให้ BOS ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะอนุมานได้ว่าตรงนี้อาจจะเกิดการ CHoCH นะครับเพราะว่าเขามีการ CHoCH ลงมาแบบเต็มแท่งเลยนะครับแล้วก็ได้มีการสวิงกลับขึ้นไปที่บริเวณประมาณ 50-61.8 แล้วก็ไม่เกินนะครับเอาจริงๆก็ไม่เกินโซนที่คาดการณ์เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาเด้งในส่วนของ บริเวณทำตัวเหมือนเป็น QM นะครับผมก็คือ เป็น pattern QM นะครับนี่ เดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ ประมาณ 78.6 ก็เป็นไปได้เหมือนกัน 61.8 ถึง 78.6 นะครับ pattern QM เนาะนะฮะมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาถึงตรงนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้อาจจะปรับตัวเป็นขาลงสักระยะหนึ่งนะครับผมโดยถ้าเกิดเขาปรับตัวเป็นขาลงตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยผมก็จะอ้างอิงจาก BOS ตรงนี้นะครับผมโดยที่ผมจะให้ low ไว้ตรงนี้ก็ high ไว้ตรงนี้เนาะก็จะทำให้ 50ถึง 61.8 ก็อยู่ที่ประมาณกรอบนี้นะครับเดี๋ยวขอมาดูที่ time frame ใหญ่ๆก่อนว่าโซนที่มันน่าจะจับตามองเนี่ยก็อาจจะเป็นโซนแถวๆนี้นะครับผมอาจจะมีความเป็นไปได้อยู่นะครับผมเพราะว่าตรงนี้มี liquidity ที่เขาต้องมาขวาดเนาะก็อาจจะเป็นโซนแถวๆนี้นะครับที่เขาจะสามารถกดตัวลงมาเพื่อที่จะเด้งขึ้นต่อได้นะครับถ้าเกิดเขาจะ new high อีกทีหนึ่งนะครับผมมองว่า 3,050 3,060เนี่ยน่าจะไม่ไกลมาก นะครับผมแต่ตอนนี้เขาอาจจะมีการพักตัวลงมาก่อนนะครับเพราะว่า 1 ชั่วโมงมี price action นะครับในการกดตัวลงมาเนาะแต่ว่าด้วยความที่ขาขึ้นมันเป็น เทรนที่แข็งแรงเนี่ยนะครับผมก็การที่จะกดตัวเป็นขาลงก็ต้องรอก่อนนะครับบางทีเขาอาจจะกดตัวหลอกก็ได้นะครับบางทีก็อาจจะลงมานิดนึงแล้วก็ขึ้นไปต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ได้ทำ pattern ที่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ทองคำยังคงมองว่าถ้าเล่นในระยะสั้นก็อาจจะเล่นในฝั่งขา sell ได้นะครับผมแต่ถ้าเล่นในระยะยาวเน้นฝั่งขา buy ดีกว่าน่าจะได้เปรียบกว่านะครับ ในตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็ยังคงมองว่าถ้าเกิดใครจะ sell นะครับก็ SL อาจจะอยู่ใน high นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด SL high นี้เนี่ยมันจะค่อนข้างเสี่ยงนะครับถ้าเกิดแบบ sell ตรงนี้เลย นะครับผม SL ก็ 900 จุดเลยมันเกินไปนะครับมันเยอะเกินไปนะครับรอหาจังหวะที่แบบว่าดันขึ้นมาอีกนิดนึงสักหน่อยดีกว่านะครับผมก็ยังคงมองว่าถ้าเกิดเขากลับตัวลงไปได้เนี่ย pattern ที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นรูปแบบนี้ครับขึ้นมาปุ๊บปุ๊บย่อ BOS แล้วก็ย่อมาแล้วก็อันนี้จะเป็นการ BOS ครั้งใหญ่นะครับผมอันนี้จะเป็นการ BOS ครั้งใหญ่นะฮะอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะเพราะว่า 1 ชั่วโมงเขาได้ทำ CHoCH เกิดขึ้นมานะครับผมมีโอกาสที่กดตัวลงมาแบบ pattern QM นะครับผมถ้าเกิดใครที่ sell ลงมานะฮะ TP อาจจะที่ระยะนี้ก่อนเป็นจุดแรกนะครับผมเป็นปลายไส้นี้ก่อนนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเขาไปปลายไส้นี้แล้วเขาอาจจะเด้งขึ้นเลยหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมก็รอพิจารณานะครับใครอยากเล่นนะครับก็ MM Port ให้ดีเนาะก็ตอนนี้ผมให้โซนไว้ที่ประมาณ 3,014 นะครับประมาณ 3,012 3,013 3,014 แถวๆโซนเนี้ยนะครับกรอบ demand เนี้ยนะครับมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเนาะก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับโอเคมาดูในส่วนของ UJ กันบ้างดีกว่านะครับผม UJ เนี่ยตอนนี้เขาได้มีการดันขึ้นมานะครับ test ในส่วนของบริเวณ supply นะครับ supply ที่ มีการกดตัวลงมาแล้วนะครับแต่ว่า ตอนนี้เขาได้มีการดันขึ้นมาซึ่ง BOS อีกรอบหนึ่งนะฮะ คราวก่อนเขาไม่ได้ BOS นะก็ BOS ในส่วนของตรงนี้ก็คือ BOS หลอกนั่นเองนะครับบริเวณนี้ เนาะมาดูใน1ชั่วโมงกันนะครับผม จุดที่ BOS จริงๆก็จะเป็นในจุดตรงนี้นะครับผมจริงๆก็ มันเป็น BOS ที่แบบมันไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่จริงๆตรงนี้มันเป็น BOS ที่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะฮะคิดว่าน่าจะเป็น BOS ระยะสั้นเนาะก็ยังไม่ถึง 50% นะฮะก็การย่อลงมาตรงนี้ก็เป็นการย่อเพื่อผลักดันขึ้นต่อเนาะถ้าเกิดใครจะเก็บก็เก็บสั้นไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีโซนที่น่าเล่นเท่าไหร่ นะครับ คือทำไมผมถึงบอกว่ายังไม่มีโซนน่าเล่นเพราะว่าในการวิเคราะห์ตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยโอเคนะครับยังไม่ค่อยโอเคว่าแบบโซนที่มันขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาขวา liquidity บริเวณนี้หรือเปล่านะครับเพราะตรงนี้เป็น liquidity นะทุกคนมองดูดีๆเนี่ยเป็น liquidity นะครับผมมองว่าเดี๋ยวจะมีการลงมาขวาดอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีการลงมาขวาดอีกรอบหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะลงตรงนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าจะขึ้นต่อนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับเพราะว่า จริงๆ liquidity ตรงนี้กลัวโดนขวาดมากนะครับผมแล้วโซนที่จะให้ในการ buy เนี่ยอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับก็เป็น 50% ของกรอบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราตีเนี่ยถ้าเกิดเราจะกดตัวลงมาเนี่ยตรงนี้ก็เป็นกรอบ 50% ที่น่าจะมีโอกาสที่จะ buy ขึ้นได้นะครับผมแล้วก็อาจจะเก็บกำไรกันในระยะยาวได้เลยนะครับกดตัวลงมาปุ๊บปุ๊บนะครับ buy ขึ้นไปนะครับเพื่อ BOS ตรงนี้นะครับภาพใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นี่เองแต่ว่า ตอนนี้ต้องรอดูว่าเขาจะดันขึ้นไปถึงบริเวณไหนนะครับ supply นี้หรือว่า supply นี้ ที่จะกดตัวลงมาหรือว่าบริเวณตรงนี้จริงๆ4ชั่วโมงเนี่ยเรามอง ใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นบริเวณนี้ก็ได้นะครับผม supply เนี่ยเป็น supply ที่ใหญ่มากนะครับเอ้ยอันนี้อาจจะเป็น order block ที่ใหญ่มากๆนะครับของ4ชั่วโมงเนาะก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่าเขาจะสามารถ กดตัวลงมาได้หรือเปล่าจากบริเวณตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมคิดว่าตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะกดตัวลงมานะครับได้นะครับเพราะว่าก็จะได้เคลียร์ liquidity ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็กดตัวลงมาเพื่อที่จะขึ้นต่อ นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ UJ ก็คิดว่าตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับก็ต้องรอดอน รอไปก่อนนะครับอันนี้เป็น minor เนาะ minor นะครับเป็น minor ที่ ถึงจะเป็นมันเหมือนแบบว่ากรณีเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดเราจะเอา BOS นะครับก็ต้องรอแท่ง 1 ชั่วโมงนี้ปิดนะครับผมตอนนี้ประมาณจะ3ทุ่มแล้วนะครับผมมองว่าปิดได้แน่นอนนะครับบริเวณนี้ นะครับก็คิดว่ามีโอกาส เรียบร้อยครับ3ทุ่มเนาะก็ปิดได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ ยังคงต้องรอนะครับว่า order block อันเนี้ยนะครับจะมีการกดตัวลงมาหรือเปล่าของ 4 ชั่วโมง นะครับผมถ้าเกิดดันขึ้นแล้วกดตัวลงมาเนี่ยมีโอกาสที่จะ buy ขึ้นไปได้เนาะก็ถ้ากดตัวลงมารอพิจารณาที่โซนนี้นะครับประมาณกรอบเนี้ยนะครับผมดูสีฟ้าผมไว้นะ103 150นะครับถึง 150.33 นะครับถึง 151.30 นะครับ300 ก็ประมาณนี้นะครับกรอบที่เป็นระยะใหญ่ๆเลยเนี่ยของ 4 ชั่วโมงเนี่ยเรามองภาพใหญ่ก็บริเวณนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับที่จะกดตัวลงมาแบบรุนแรงเนาะ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะเกิดกลางโซนหรือว่าอันนี้นะครับผมแต่ถ้าจะพิจารณานะ ดูที่ 1 ชั่วโมงนะครับ จะมีโซนอะไรให้เราเล่นบ้างเนาะ1ชั่วโมงเนาะ ก็ยังคงมองยากอยู่นะครับใน 1 ชั่วโมงเนาะ ยังเป็นโซนที่แบบว่า เราต้องดูให้ดีนะครับมันเป็นโซนที่มันยังไม่ค่อยมีภาพอะไรชัดเจนเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดเรามอง 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับผมโซนที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจจะเป็นบริเวณนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะมันยาวถึงนี่ใช่ไหมก็อาจจะเป็นบริเวณ FVG นะครับ บริเวณกรอบนี้ก็ได้นะครับผม นะครับมันก็เป็น FVG ที่ของ 1 ชั่วโมงเนาะถ้าเป็น 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้มี FVG เนาะก็มีโอกาสที่จะกดตัวลงมาได้นะครับผมเพราะว่าเขาได้ขวา liquidity 2 ชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะกดตัวลงมาได้ที่บริเวณ150 500 นะครับตีไปเนาะ150 500 นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีเนาะเพราะตอนนี้กราฟก็ดันขึ้นไปค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมทุกตัวเนี่ยดันขึ้นสูงหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะกดตัวลงมาที่โซนนี้เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะครับผมว่าจะกดตัวได้ไหมแต่ถ้ากดตัวไม่ได้ก็คือเขาจะไปต่ออีกนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้โดนเคลียร์เลยนะ มันสร้าง liquidity เอาไว้นะครับการย่อลงมาใน sideway ในวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการ เคลียร์อะไร มากมายเนาะก็ได้มีการสร้าง sideway ไว้เฉยๆนะครับ โอเคเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องรอดูนะครับก็ให้โซนไว้แล้วเนาะที่บริเวณกรอบ 1500 นะครับประมาณ 1540 420 นะครับประมาณนี้ 15.420 เนาะ สำหรับทองคำเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะกดตัวลงได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องรอเขานิดนึงเนาะ นะครับผมยังยึกยืออยู่แถวเนี้ยนะครับใครจะเข้าก็ SL ด้านบนแต่ถ้าเกิดรับไหวก็ลองดูได้นะครับผมเพราะผมคิดว่ามันน่าจะย่อที่จุดนี้แหละนะครับโอเคเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับบทวิเคราะห์ของผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่กับบทวิเคราะห์ครั้งหน้าสวัสดีครับ